อย่าดูถูกยานเทพนะครับระวังของจะเข้าตัว
แปลว่าเข้าใจใช่ไหมครับ
แปลว่าอะไรครับกึกก้อง Linda where are you come from?
โอ้โห Stop.
ไม่สวย ไม่ดี ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ไม่เห็นจะต้องทำอะไรเนี่ยเสียดายตามามากเลยเนี่ยที่ดูเนี่ย
เดี๋ยววันนี้เรามาแลกเปลี่ยนกันดีกว่าลักษณะนามไทยกับลักษณะนามภาษาอังกฤษเอ๊ะมันจะเป็นคำว่าอะไรบ้างเนาะ
เนี่ยเมษาเนี่ยว่าจะไปสงกรานต์อยู่เขามีคอนเสิร์ตว่าจะไปดูอยู่ไปเล่น
ระวังนะครับ
ระวัง
ช่วงนั้นเนี่ยวงโคจรดาวอังคารมันใกล้โลกมากๆเลยนะครับ
โอ้ยแต่เดี๋ยวก็จะไปตัดผมแล้วอีกนิดนึงผมมันก็จะสั้นแล้วเนี่ย
สงกรานต์ตัดผมไม่ได้นะครับ
เนี่ยทีนี้สงกรานต์ปีนี้ก็เลยจะไปเล่นที่ดาวอังคาร
Hello everyone, welcome to class. It's time to get ready.
เดี๋ยวอุณหภูมิโลก
โอ้โหทำไมวันนี้เสียงดังมาก
เบาๆหน่อยสิคนเขาคุยกันอยู่เนี่ย
Quiet.
เรื่องการบ้านมันเป็นเรื่องใหญ่นะ
ใช่โลก
Everyone, please.
ครูโจอี้ สวัสดีครับครู
Everyone, please be quiet and pay attention. It's time for class.
I apologize.
I apologize. เฮ้ยแต่จริงๆนะ เรื่องนี้สำคัญเราต้องรีบบอกให้เรียนรู้
กึกก้องเห็นหัวครูบ้างไหม
โอ้โหหัวครูนี่ยังฟูเหมือนเดิมเลยนะครับแถมทำไฮไลท์สีแดงมาด้วยสวยเชียวครับครู
นาย what did you say? Is something wrong with your head?
It's frizzy.
เอาก็เห็นครูเขาถามว่าเห็นหัวครูไหมก็ตอบว่าเห็นนี่ครับเห็นแล้วยังฟูเหมือนเดิมเลยครับเพิ่มเติมมีสีไฮไลท์ด้วยครับชัดมาก
Yes, right. You asked that question yourself.
ครูโจอี้ไม่ถึงว่าเห็นหัวครูใช่ไหม
ครับ
นั้นนักเรียนต้องทำความเคารพพร้อมเรียน
อ๋อ
We apologize.
Good morning, teacher.
Yes, good morning. นายและพลอยสายก็บอกว่าครูโจอี้หัวฟูแบบนี้ใช่ไหมนั้นหัก5คะแนนวันนี้
โอ้ ยอย่าหักผมสองคนเลยครับไปหักกึกก้องดีกว่าครับ
นี่เป็นความคิดที่ดีครับ
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ คะแนนผมได้ยังไงล่ะครับเดี๋ยวคะแนนผมต่ำเนี่ยแม่ผมไม่ซื้อเกมบอยให้พอดี
โอ้จริงด้วยอดได้เกมบอยเลยเกมที่เพิ่งออกใหม่เมื่อ10 ปีที่แล้วโอ้ยจะบ้าเหรอเกมอย่างเก่าเลย
เก่าไป
โอ้โหยุคไหนเนี่ย
Well, I will not deduct any points, but you must pay attention and answer my questions, okay?
โอเค
Yes, yes, yes.
Question number one. What is the meaning don't and don't be? ก็
Don't กับ don't be ก็คือ ห้ามกับอย่าครับ
Correct, very good. Yes. But what is the difference between don't and don't be? Now,
ระดับนายยานเทพนะ บอกเลยว่าแค่นี้ง่ายมาก
ขนาดนี้นี่อย่าให้เสียชื่อนะนาย
ได้เลย มีผึ้งกับไม่มีผึ้งครับ
อะไรอ่ะ มีผึ้งกับไม่มีผึ้งเกี่ยวอะไรอ่ะ
B แปลว่าผึ้ง
อะไรเนี่ย โอ้ยคนละบีกันเล่นอะไรไม่รู้เรื่องเลย
เราเล่นครับครูที่จริงมันต่างตรงที่ don't เนี่ยไม่มี be ส่วน don't be มี be ครับ
เอาง่ายๆกันเลย
Nine, that's incorrect. Don't is followed by a verb. Verb one, don't go, don't sit, don't stand.
อืม
Gong, can you give me an example with don't?
Don't cry อย่าร้องไห้ครับ
Ah, อย่าร้องไห้
อืม
Very good, very good. Correct. Nine, don't.
ไม่ยากเกินความสามารถระดับนายยานเทพหรอก
โอ้
ผมขอตอบว่า don't shy อย่าเขินอายครับ
โอ้ย
โอ้ย
น่ากลัวมาก
Oi.
เนี่ยท่านช่วยท่านช่วย
Nine, don't shy. I'm sorry, that's incorrect.
มันจะผิดได้ไงครับครูก็ชายกับคายนี่ก็เหมือนกันเลยนะ มีตัว y เหมือนกันออกเสียงเหมือนกันก็ต้องใช้ don't เหมือนกันสิครับ
ก็โอ้โหวิธีจำ
เก่งเนาะ
ไม่ได้ช่วยเท่าไหร่นะ Don't shy. I'm incorrect. I'm sorry. It's don't be shy.
Don't be shy
Nine, do you understand?
เข้าใจแล้วครับ
อ่าเข้าใจจริงเปล่าเนี่ย
Huaisai, can you give us example don't be?
Don't be serious.
Ah, correct. Very good. Don't be serious. Ah, now, Mr. Nai, your turn. Don't be.
รอบนี้ถูกแน่นอนครับ
โอ้
Don't be worry
Oh, don't be worried. Oh, I'm sorry. Incorrect.
เอา
Don't worry, not don't be worried.
ไหนบอกว่ายานเทพ <laughs> ไม่ถูกสักข้อเลยครับ
สงสัยยานมาไม่ถึง <laughs> วันนี้องค์เทพไม่ประทับ
อ่า อืม
ไม่เข้าใจจริงๆเลยครับนี่งงไปหมดแล้วว่าอะไรเป็นอะไรสับสนไปหมดแล้ว
อ่า
อันไหน don't อันไหน don't be ครับเนี่ย
อืม
Well, just remember, don't is followed by
verb
Verb.
verb. Don't be followed by
Adjective.
adjective
Correct.
อืม
ยานเทพนี่รู้ไหมเนี่ยว่าคำไหนเป็น verb คำไหนเป็น adjective อะ
อย่าดูถูกยานเทพนะครับ ระวังของจะเข้าตัว
อุ้ยแปลว่าเข้าใจใช่ไหมครับ
แปลว่าอะไรครับกึกก้อง
โอ้โห เราก็นึกว่าเข้าใจ เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังครับ verb อะเป็นคำกริยา ส่วน adjective เป็นคำคุณศัพท์ครับ ฉะนั้น don't ตามด้วย verb ก็จะหมายถึงว่า ห้ามไม่ให้จุดๆๆไม่ให้ทำอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ถ้าเป็น don't be ตามด้วย adjective มันก็จะแปลว่า อย่าเป็นจุดๆๆนั่นเองครับ
จุดจุดจุด
เข้าใจหรือยังครับเนี่ยโอ้โห
เข้าใจแล้วครับเข้าใจแล้วครับ
ยานเทพแท้ๆ
Well, let's test your understanding.
โอเค
Teacher Joey will say the word and you tell me don't or Don't be.
Don't be.
Okay, ready? Touch.
Don't touch.
Don't touch.
Very good. Touch is a verb. Don't touch. Number two, think.
Don't
Don't think.
think.
Don't think. Think is a verb as well.
โอ้
Scared.
Don't be scared.
Be scared.
Very good. Scared is adjective. Don't
แล้ว scare นี้กับ scare อันนึงต่างกันยังไงครับเนี่ย
be scared.
นั่นนะสิครูโจอี้ครับ scare ที่มี d กับ scare ไม่มี d ต่างกันยังไงอะครับ
ความหมายก็คล้ายๆกันแต่มันต่างกันที่ไวยากรณ์หรือว่า tense เช่นถ้ามีตัว
อืม
d ลงท้ายตัว d แสดงว่าเป็นกริยาช่องที่ 2 หรือ 3 ก็ได้นะครับหรือไม่ก็เป็น
อ๋อ
adjective
อ๋อ
verb 2 3 or it can be adjective
adjective
แต่ถ้าไม่มีตัว
อืม
d S C A R E scare เฉยๆก็เป็นกริยาช่องที่
หนึ่ง
หนึ่ง
1
เป็น verb
เป็น verb นั่นเองครับ
อ๋อ
นายสงสัยดีมากเลยนะครับอันนี้
สุดยอดเป็นคำถามที่ดี
มาก
อืม
ต่อด้วยนะครับ sit.
Don't
Don't sit.
Don't sit.
Good job. Don't sit. Silly.
Don't
Don't
Don't be
be silly.
be silly.
Well done. Adjective. Okay, one more, one more. Wait, two more. Do.
Don't do.
หยุด
Good gong, very good. Don't
อ๋อ
do. Nine, nine.
อ๋อ
Shy.
Don't be shy
เออถูกแล้วอันนี้
Hey.
โอ
ถูกแล้วครับ
้
Brilliant.
ถ้าผิดคำเดิมนี่ก็หนักแล้วนะ
อ่า
ดีแล้วทุกคนครับ everyone worry.
Don't
Don't worry.
Don't
worry.
worry
Don't worry.
อย่าไปใส่ be นะจำไว้ด้วย
เรานั่นแหละครับต้องจำครับ
อ๋อ
Correct. Okay, last one. จะร้องไห้ Cry.
Don't
Don't
Don't cry.
cry.
cry
Don't cry.
อ่า
That's it. Verb and adjective. แค่นี้
อืมเข้าใจแล้วใช่ไหมครับ
เข้าใจแล้วครับผม I know OK
Okay.
ถ้าคำว่า don't เนี่ยจะต้องตามด้วย verb นะแปลว่าห้ามไม่ให้ตามด้วยจุดๆๆอะไรก็ว่ากันไปส่วนคำว่า
อืม อืมอืมอืม
don't be เนี่ยจะตามด้วย adjective แปลว่าอย่าเป็นจุดๆๆแล้วก็เติมคำอะไรก็เติมลงไปที่เป็น adjective ครับ ยานเทพเข้าใจแล้วครับ
โอ้โหแหมผู้นี้ความรู้สูงสูงสูงมากเลยค่ะยานเทพข้าวหลังเนี่ยถ้าไม่รู้อะไรก็ต้องบอกว่าไม่รู้ไม่เข้าใจเข้าใจไหม
ผมว่านะครับทีหลังเอายานเทพมาเรียนด้วยก็ได้นะครับ
โอ้ยเดี๋ยวถามท่านให้ <laughs> ท่านสะดวกมาเรียนไหมครับ
ฮะ
ท่านฮัลโหลท่านฮัลโหล
น่ากลัว
ท่านฝ้าบังสัญญาท่านกระเดิบแบบท่านฮัลโหล Hello I'm ภูผา My name is ภูผา I'm your friend your นะ and nice to meet ยินดีที่ได้รู้จัก you
สุดย แห่งการผสมผสานทางภาษาสุดๆ นี่คนไทยคนแรกเลยนะเนี่ย
Oh, bruh, is that for real?
You อยากฟังอีกรอบอ่ะ You want to say that again?
Okay, sure.
ได้เลยได้เลย Hello, my name is ภูผา I'm friend your นานะ Nice to meet you ยินดีได้รู้จักใช่ไหม
โอ้
เนี่ย
เก่งนะเนี่ย แต่ว่าพอเหอะแกพูดอย่างนี้หลานฉันฟังไม่รู้เรื่องแน่ ๆ เลย I think my niece probably got here already.
Oh, really? What does she look like? I'll keep an eye out for her.
โอ้ยอย่างนี้เนี่ยเขาหาเราไม่เจอมั้งแต่ไม่ต้องห่วงผมเตรียมแผนมาแล้วรับรองหาเราเจอแน่นอน
ฮะ
นี่
แผนอะไรเตรียมอะไรมา
Ooh.
นี่ถือไว้
Oh, okay.
โบกด้วย
ฮะ
นั่นแหละยืนด้วยเดี๋ยวเขาไม่เห็นนี่
โอ้ธงแดงโอ้
Linda, Linda.
บอกเลยไม่เห็นให้รู้ไป
อันนี้อะไรอีกอะ
ทำมาให้แล้วดิ
โอ๊ย
อยู่ไหน
หลานรักของ ยายซัมเมอร์
Where are you?
โอ๊ย
หา
ทำไม
อะไร
ปิดคุมหัว
โอ้อาย
แกเนี่ยขยันทำให้พวกฉันอับอายจริงๆเลยนะ นั่งลงเดี๋ยวนี้เก็บเลยเก็บเลย
เอาก็อุตส่าห์หามานี่ไงหลานรักของยายซัมเมอร์
โอ้ ปิดเลยปิดเลยปิดเลย
เหรอ
มายกมายายอะไรล่ะ
ใช่ไหมนะแกมีคนมามองเราแปลกๆอ่ะใช่หลานแกไหมนะ
ไหนตรงนั้นเหรอ
Oh, is it?
ลินดา
Hey, Linda.
Welcome back.
ภาพความประทับใจ
Oh.
I miss you. นี่หลานสาวสุดสวยของฉันเองทุกคน
Hello, my name is Linda.
Hello. My name is Eric. Yes, I am handsome and very kind.
ว้าว
จับมือกันแปลกๆ <laughs> Hi, my name is ภูผาพี่ภูผา Nice to meet you จับมือแปลกๆ ว่าแต่หลานแกนั่งเครื่องมานานไหมอะแล้วนั่งมาจากไหนเปลี่ยนเครื่องที่ไหนแล้วเจอใครมาบ้างบนเครื่องนี้กินอะไรไหมยังหิวไหม
โอ้ยภูผาถ้าอยากรู้ขนาดนี้เนี่ยนะ ถามหลานฉันเองเลยสิเนี่ยถามเลยถามเลย
Come on.
ถามได้จริงเหรอ
ถามเลยอุ้ยหลานฉันคุยด้วยได้อยู่แล้ว
จะคุยรู้เรื่องไหมถามเลยเหรองั้น
ถามเลย
Where are you come from Linda งงไม่เข้าใจอะไรก็ถามว่า you มาจากไหนไง Where are you come from หรือว่าสำเนียงไม่เป๊ะพอต้องออกสำเนียงให้ชัดขึ้นปะ
งั้นภูผาลองถามอีกทีดูสิ อีกรอบนึง
ได้ Linda, where are you come from?
Oh,
ฮะ
stop. Not like that. Just say, where are you from?
จำไว้ด้วยนะ
ยังไม่ทันสเลดให้อีก
โอเคโอเคโอเคฟังนะภูผาแล้วจำด้วยนะ เวลาที่เราจะถามว่าคุณมาจากไหนหรือว่ามาจากประเทศอะไรเนี่ยเราใช้แค่ว่า where are you from ก็พอ ไม่รู้ว่าคนไทยเนี่ยไปจำอะไรมาเยอะแยะจากไหนนี่ครูโจอี้เขาก็สอนเอาไว้นะ Actually, there's two ways to say it. One, where are you from? And two, where do you come from?
อืม อืม
หน้าอย่างนี้ แปลไม่ออกเนาะโอเค งั้นเดี๋ยวฉันแปลให้ฟังเลยละกันคืองี้นะ หลานฉันเนี่ยสอนแก ว่าใช้ได้สองอย่างเลยก็คือ where are you from กับ where do you come from ใช้อย่างใดอย่างหนึ่งอย่าเอามาใช้ปนกันนะภูผา
Yeah, Pupa, two sentences, they have the same meaning, so just pick one. Up to you.
เข้าใจแล้วครับ I know OK ทีนี้จะได้ไม่ใช้ผิดแล้ว ที่จริงคำถามว่าคุณมาจากไหนเนี่ย ถามได้ 2 อย่างเลย ไม่ว่าจะเป็น where are you from กับ where do you come from แต่ว่าเลือกใช้อันใดอันหนึ่งนะอย่าใช้พร้อมกัน
งั้นลองคุยกับหลานฉันเพิ่มดูสิ เอาลองคุยดูลองคุยดู
ได้เลยทีนี้ได้แล้ว
ลองใช้
Hey Linda, where do you come from?
你好，我叫琳达，我从中国来的，认识你们很高兴。
โอ้งงตั้งแต่หนีแรกเลย
พูดอะไร
นึกว่า landing มาจากอังกฤษที่ไหนได้ landing มาจากจีน
เราจะรออะไรอยู่ล่ะเนี่ย คือหลานฉันนะ ชวนแกคุยขนาดนี้แล้วชวนคุยต่อสิ
ลิงดาเอาชงเหยงหวางซี่หวาหาหงหาวอ่ะมังเลโทโทฟังหยอยเหลงปังเย่าอ่ะสังไคฟง เป่าฮงจิ้ง กังฟูบุกลี
ไหวไหมอ่ะ
อาหยาเป็ดปักกิ่งเกี้ยวนางหมูแรง
I think I'm not good at all.
Do you understand?
เยาวราช
He just said something random.
สังเพลงเฮ้ย
Why?
โอ้ตกใจเลยขนาดเฮ่ธรรมดาเนี่ยWhat are you watching, Queen?
I'm watching this new movie trailer.
เรื่องอะไรอ่ะ
The Shy.
The Shy?
ชายเมียง
Chiang Mai. No, I'm not joking. I'm watching the new movie trailer.
When it เข้าโรง
เข้าลง ไม่เข้า ยังไม่ตาย
โอ้ยพูดงี้ไม่ได้ Don't say ได้นะตีปากเดี๋ยวนี้ตีปาก พูดไม่ดีตีปากเข้าอยู่ตัวเองนะ
Wait a second. What did you just ask?
What he's trying to say is, when does the movie come out? When do they play the movie?
นี่ดูปากเข้าโรง โรงหนังไม่ใช่โรงศพ รอเรือต้องเป็นรอเรือรอลิงต้องเป็นรอลิงอะโรง
โร อง
โรง
โรง
ถูกแล้วถูกแล้วโรงหนัง
โรงหนัง
เฮ้ยมาตอนไหนนะ
Guys, do you notice anything new? Oh, so pretty! Kevin,
Hmm.
what do you think?
Oh, nope, nothing new.
<gasps> Kevin, why did you say that?
Oh, I'm sorry. I didn't mean to say that.
นี่ฟังไม่ออกใช่ไหมเดี๋ยวแปลให้ เควินเนี่ยนะเขาบอกว่าไม่สวย ไม่ดีไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ไม่เห็นจะต้องทำอะไรเนี่ยเสียดายตามามากเลยเนี่ยที่ดูเนี่ย
Stop it, Tao! Why did you say this to your friend?
เอ้าก็เห็นเควินเขาพูดอะไรว่าอะไร mean อะไรนะ
I didn't mean to say that.
นี่ไงก็เขาบอกว่าเขาไม่ได้แปลให้นี่ก็เลยแปลให้ฟังไงจะงงอะไรกันนี่พูดผิดอีกแล้วอ่ะผิดตรงไหนผิดอะไรก่อน
โอ้ยสติค่ะ ตั้งใจฟังเขาอธิบายนะ
I didn't mean to followed by verb one is a way to show your idea or your expression when you didn't plan to say or do something. Oh no. He's sad.
สำนึกแล้วใช่ไหมล่ะเตา
แปลไม่ออก
โอ้ยคือ I didn't mean to เนี่ยตามด้วย verb จะแปลว่าฉันไม่ได้ตั้งใจที่จะ ส่วนคำว่า mean เนี่ยนอกจากจะแปลว่าหมายความว่าแล้วเนี่ยยังแปลว่าตั้งใจได้อีกด้วย
Correct. For example, I didn't mean to hurt you.
ฉันไม่ได้ตั้งใจที่จะทำร้ายคุณ
I didn't mean to embarrass you.
ฉันไม่ได้ตั้งใจที่จะทำให้คุณอับอาย
I didn't mean to cause you any trouble.
ฉันไม่ได้ตั้งใจที่จะก่อปัญหา
I didn't mean to call you so late.
ฉันไม่ได้ตั้งใจที่จะโทรหาคุณดึกขนาดนี้ ส่วนเมื่อกี้เนี่ยที่เควินพูดว่า I didn't mean to say that เนี่ย เควินก็หมายถึงว่าไม่ได้ตั้งใจที่จะพูดกับเราแบบนั้น
อ๋อ I know OK I didn't mean to ตามด้วย verb เนี่ยแปลว่าฉันไม่ได้ตั้งใจที่จะส่วนคำว่า mean เนี่ยเพิ่งรู้นะแปลได้สองความหมายเลยความหมายแรกก็เหมือนกับชื่อเลยแปลว่าความหมายอย่างที่สองเนี่ยแปลว่าตั้งใจ
Tao, you're making Nat misunderstand me.
I'm so sorry นะเควิน <laughs> เออเอ้ยไอ้อุ้ยอะไรกิ้งกิ้งเฮ้ยอะไร กิ้งกิ้ง
What's wrong?
ฮัลโหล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 เห็นอะไรใหม่ไหมเห็นอะไรใหม่ไหมฮัลโหลฮัลโหลเห็นไหมเนี่ย
ไหนอะ ไหนอะไรอะ
โอ้โหนี่มีตาเป็นสามียายไม่ได้เห็นไหมเนี่ยนี่ฮัลโหลนี่
Yeah, I didn't see anything new.
Well, Tao, what are you going to show us? I don't see anything new.
ก็นี่ไงเคสโทรศัพท์ใหม่นี่ไงไงเท่ป่ะ
No.
No.
สามัคคีกันจังเลย
ไม่สวย ไม่ดี เสียดายตามากที่ได้เห็น
โหที่พูดกันมาเนี่ย you didn't mean to say that
No,
No, we are serious.
No, we are serious.
อ้าวเครียดจังงั้น
Hello, welcome to Gag Talk.
Welcome to
Gag Talk ในวันนี้นะครับ เราจะชวนน้องๆ และทุกๆ คนมาคุยกันเรื่องของลักษณะนาม
โอ้
อ้าวโหจริงๆ ลักษณะนามในภาษาไทยมีเยอะมากเลยนะ
ใช่ใช่
ใช่นะครับ แล้วอย่างในภาษาอังกฤษนี่เขามีลักษณะนามบ้างไหมครับพี่
โอ้ก็มีครับ และที่จะเรียกว่าเป็นประโยชน์มากมายในชีวิตประจำวันนะครับ เอาไปใช้ได้จริงครับ
ใช่ งั้นเดี๋ยววันนี้เรามาแลกเปลี่ยนกันดีกว่า
ได้
ลักษณะนามไทยกับลักษณะนามภาษาอังกฤษเอ๊ะมันจะเป็นคำว่าอะไรบ้างเนาะ
อืม เอาลักษณะง่ายๆก่อน อย่างดินสอ
แท่ง
หนึ่งแท่ง
ถูกต้อง
เอ้ยเก่ง
ถ้าผิดคือใจหาย
ง่ายอันนี้ง่าย
อันนี้น้องๆทางบ้านก็น่าจะรู้หนึ่งแท่งอ่ะ อันนี้หน่อยดีกว่า หวีไหมหวี
หวี
เออ หวีเรียกเป็นอะไร ลักษณะนามของหวี
หนึ่งอันหนึ่งเล่ม
หนึ่งด้าม
มีคนถูก
เฮ้ย
พี่เกรกถูก
อะไรอ่ะ
หนึ่งเล่ม
หนึ่งเล่ม
ใช่หวีหนึ่งเล่ม ดูหน้าคนไหน
หวีหนึ่งเล่ม
ใช่หวีหนึ่งเล่มอีกสักอันหนึ่งพี่
โอ้ยากอยู่
เอาไหนดีครับพี่ต่อ อันนี้ต้องเคยมีทุกคน
มีทุกคน
เตียง
เออ เตียง
หนึ่งอัน
หลังอ่ะ
หลังก็ตามนั้นนะครับ
หลังใช่ไหม
หลัง
หลัง
จริง ๆ แล้วเตียงเรียกเป็น
เตียง
เอ้าไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนครับ อย่างถ้าเราเวลาจองโรงแรมอย่างเงี้ยให้จองว่าเตียงกี่เตียงสองเตียงสามเตียงสี่เตียงเราเรียกอย่างเงี้ยเลยนะ
ใช่
จริงด้วยจริง
เตียงคู่สองเตียงอะไรเนี้ย
ใช่
แต่บางทีเราอาจจะนึกไม่ถึงว่าเรารู้อยู่แล้วด้วยซ้ำคำนี้
ใช่
ภาษาไทยก็มีคำลักษณะนามที่ค่อนข้างหลากหลาย
เยอะมากครับ
แต่จริง ๆ ที่พี่รู้ถามตอนแรก ภาษาอังกฤษมีลักษณะนามไหม
ก็มีเหมือนกันครับ แต่ไม่เยอะเท่าไหร่
อย่างอันนี้ลักษณะนามของน้ำภาษาอังกฤษคือ water
ครับ
water มันก็จะมีหลายภาชนะเนาะ
อ่า
ถ้าเป็นแบบหยดภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรครับ
เรียกว่า a drop of water
อ๋อ
Drop of
ก็คือแบบนี้
ใช่แล้วนะครับ a drop of water ก็น้ำเป็นหยด
อันนี้
อ๋อนั่นไงครับ
bar of
a bar of
แปลว่าแท่งใช่ไหม
หนึ่งแท่งหนึ่งท่อนหรือว่าหนึ่งก้อน
ใช้กับอะไรครับ
ลองนึกลองคิดมีอะไรบ้างที่เป็นก้อนเป็นก้อน
รู้อยู่สองมีสบู่กับช็อกโกแลต
A bar of soap a bar of chocolate
Yeah, a bar of gold.
อ๋อ
ทองแท่ง
ง
ต่อไปอันนี้ม้วนคำภาษาอังกฤษม้วนเรียกว่า
A roll of toilet paper.
โอ้ใช่ a roll of toilet paper มีอย่างอื่นอีกไหมนอกจาก toilet paper
ม้วน
อันนี้ก็ได้นะพี่ต่อ a roll of carpet.
อ๋อ
Wait again นะครับ
ม้วนเสื่อ
อ๋
อ๋อม้วน เสื่อ
A roll of carpet.
เสื่อหนึ่งม้วนอ่ะต่อไปอุ๊ยอันนี้เยอะเลยอ่ะแผ่นลักษณะนามคำว่าแผ่นในภาษาอังกฤษก่อน
อ
A slice of
A slice of
A slice of ก็คือแผ่น
แผ่น
แผ่น
ใช้กับคำนามอะไร
โอ้ก็คิดถึงอาหารที่นิวยอร์ก
แผ่น
Pizza a slice of pizza
อ๋อ a slice of
โอ้โห
ก็ไม่รู้จะมองว่าเป็นชิ้นหรือว่าเป็นแผ่น
อื
โอ
แบนๆ
้
ม
bread ได้ไหม
Yeah, a slice of bread
A slice of bread
bread
ขนมปัง
กระดาษนี้ได้ไหม paper เป็นแผ่น
A slice of paper
เจ้าของภาษาจะเข้าใจผิดว่ามันถูกการตัดไปแล้วนะครับเหมือนว่าโดนมีด
โอ้
มีที่มาที่ไป
อืม
โอเค
มีแบบคำที่จีน่าชอบได้ยินในโลกอินเทอร์เน็ตมากมาย เขาจะชอบพูดว่า a slice of life
อู
อ้าว้แปลว่าอะไร A slice of life เออชีวิต
ชีวิตหนึ่งแผ่น
เออชีวิตหนึ่งแผ่นแปลก
หนึ่งแผ่น
หรือว่าเป็นวิถีชีวิตก็จะอธิบายสั้นว่าชีวิตของเราเป็นอย่างไรใช้ชีวิตอย่างไร
อืม
โอเคอันนี้แผ่นอ่ะต่อไปอันนี้ง่ายชิ้นอันอะไรหลายๆอย่างเรียกว่า
ๆง่าย
A
a
piece
piece of
of a piece of อันนี้เยอะมาก
อ่า
ถ้าเป็นa piece of cookie
Yeah ก็เป็นชิ้นหรือว่าเป็นส่วนเล็กๆนะครับเป็นเศษคุกกี้
แล้ว
อืม
อะไรอีก
ถ้าเป็น a piece of paper ได้ไหมคะ
a piece of paper
ก็เป็นกระดาษเล็กๆ
เหมือนกระดาษที่เล็กๆอันเนี้ย
เล็ก
piece เนี่ยถ้าจะมองมันเหมือนคำว่าอันในบ้านเราไหม
อืม
คือเราเรียกอะไรไม่ถูกเราก็เรียก
อันนั้น
เอากรรไกร
เอานี่มาหนึ่งอัน
อันนั้น
มาให้อัน นึง
a piece of this a piece of that
ได้ไหมพี่เกรกสมมติเราไม่รู้เลยว่าไอ้ piece เนี่ยมันใช้กับ noun อะไรได้บ้างเราใช้กับลูกอะไร
นู่นนี่นั่นก็ไม่น่าเลยนะครับเพราะ piece ใช้เฉพาะกับบางคำไม่ใช่ทุกคำ
อ่า
อ๋อ
คำว่ากล่องพี่เกรกมันมีสองแบบกล่องแบบแรกอันนี้คืออะไร
อ่า
โอ้ a carton of
ใช้กับอะไร noun อะไร
milk
milk carton of milk
yeah a carton of milk
อืม
ก็คือนมกล่องนมหนึ่งกล่องอะไรอีกอันนี้ได้ไหมแบบไข่
เป็นกล่อง
a carton of eggs
อ๋อได้อยู่นะ a carton of eggs
อ่
ก็คือเหมือนแบบ
เป็นแผ่นใหญ่ๆเลยนะ
า
แล้วก็มี
อ๋อมันไข่ในแผงนี่เหรอครับ
ใช่ไหมแผงไข่ซื้อไข่
ได้ a carton of eggs
โอ้
อีกอันหนึ่งก็คือ a box of
อ๋อมันต่างกันยังไง
อ๋อ
a carton of a box of
เป็น box ต่างกันยังไง
อืม
box มันจะดูใหญ่กว่า
เราจะนึกถึงสภาพ
เข้าใจว่ามันแปลว่าเป็นลังหรือเปล่าแบบว่าเป็นลังเลย
เป็นลังเป็น
ถูกครับ
อาจจะเป็นเกาะแบบ
กล่องใหญ่ๆอันนี้ดีกว่าภาษาไทยก็จะเรียกว่ากระสอบ
กระสอบ
ภาษาอังกฤษคือ
กระสอบ
กระสอบ a sack of
a sack of
ถ้าเป็นพี่พี่ก็จะนึกถึงพวกข้าวสาร
ค่ะ
ปุ๋ย
อ่า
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 อะไรที่มันต้องใส่กระสอบได้ไหมพี่เกรก
กระสอบ
ได้อยู่นะ a sack of rice a sack of fertilizer หรือ a sack of charcoal a sack of sugar
อืม
อืม
แต่วันนี้เราก็ได้หลายคำเลยนะ
ภาษาไทยบางคำอย่างหวีเตียงจะได้ตอบผิดเลยบางทีเราก็ไม่รู้บางทีเรามองข้ามไปอะเนาะ
โอ้โห อย่างเตียงฮะ
ใช่ครับอย่างภาษาอังกฤษเนี่ยบางคำก็ไม่เคยได้ยินเหมือนกันนะครับทางผมเองก็ยังงงเลยว่าอุ๊ยใช้คำนี้เหรออะไรอย่างงี้ก็ถือว่าได้ความรู้ทั้งทางภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษไปด้วยเลยนะครับในวันนี้
ใช่ พี่เก๊กฝากอะไรน้องๆหน่อยเรื่องการจำพวกแบบลักษณะนามแบบ
ถูก โอ้ในภาษาอังกฤษมีหลายคำเลยนะครับนับเป็นล้านเลยจำไม่ได้จำไม่หมดนั้นสิ่งที่เราเรียนรู้ในห้องเรียน เอาไปใช้ในชีวิตจริงไปด้วย
ใช่แล้วครับพี่เก้ครับ แล้วกลับมาพบกับความสนุกแบบนี้ได้ใหม่ที่ช่อง ALTV หมายเลข 4 ที่รายการ I Know OK นะครับ
แล้วก็ฝากเข้าไปกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็มาคอมเมนต์พูดคุยกับพวกเราที่ช่องทางออนไลน์ที่ขึ้นอยู่ด้วยนะคะ
มีคำศัพท์คำไหนที่จำไม่ได้หรือยังโจทย์ไม่ทันไปดูย้อนหลังกันได้นะครับ เรามีทุกคลิปเลย
That's right. If you have a question, send it to us. But that's all the time for today. So see you again next time. So long and
Bye.
บ๊ายบาย
โอ้โหทำไมวันนี้เสียงดังมากเลยนะ
ไม่ใช่ คือถ้า วงโคจรมันเข้ามา เราจะต้องดูด้วยว่าโลกเนี่ยมันอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์แค่ไหน ไม่งั้นวงโคจรมันชนกัน
นี่ก็ไม่หยุดเลยจะตอนไหนเนี่ยเอา พี่ต่อไม่หยุดเลยอะ
Why did you say that?
Bye. Oh, I didn't mean to say that.
นั่งแรงมาก
เคยได้ยินช้างพังไหม
กำลังคิดอยู่ว่าจริงหรือมุก ช้างยอมรับผิด